สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการและทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ดิฉันนางสาวจันทิมาสะอาดเอี่ยม มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเข้าศึกษาในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการสอนภาษาไทย ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนื่องจากดิฉันเชื่อว่าสถาบันนี้ จะช่วยหล่อหลอมให้ดิฉันเติบโตเป็นครูที่มีความรู้ความสามารถ และจิตวิญญาณของการเป็นครูอย่างแท้จริง ภาษาไทยไม่ใช่แค่ภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างความคิด ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจในตัวตนของเรา การได้เรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทางด้านการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษานั้น จะทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ความรู้เชิงลึก พร้อมกับการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นสำหรับการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับทัศนคติของดิฉันที่มีต่อวิชาชีพครูนั้น ดิฉันเชื่อว่าครูไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่ครูคือผู้สร้างอนาคต ครูเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมชีวิตเด็กคนหนึ่ง ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ การเป็นครูที่ดีไม่ได้วัดกันที่เกรดหรือผลงาน แต่คือการที่นักเรียนสามารถนำสิ่งที่คุณครูสอนไปต่อยอดในชีวิต และกลายเป็นคนดีของสังคมได้ ดิฉันมีความตั้งใจที่จะเป็นครูที่ช่วยปลูกฝังความรักในภาษาไทยให้แก่เด็กๆ อยากทำให้ห้องเรียนเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ให้เด็กๆได้เห็นว่าภาษาไทยไม่ใช่เรื่องยากหรือน่าเบื่อ แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถแสดงออกและสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ สุดท้ายนี้ดิฉันเชื่อว่าการได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะช่วยเติมเต็มความฝันและความตั้งใจของดิฉัน ในการเป็นครูที่มีคุณภาพ พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีให้กับการศึกษาของไทย ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยค่ะ